สวัสดีค่ะ นานๆทีไรส์นะคะ ผัวเก่าผัวไม่กับเขามาเบิ้งในเด้อจ้า
อุ้ยเลิศ
ด่าด่ากันก็เป็นพ่อ <laughs> ด่ากูมันเป็นคดีด่ากันที่สุดก็ด่ากู วันนี้เรามาทำอะไรรู้ไหม
ถูกไหมคำ
เราจะมา ผูกคอตาย ก็ว่าไปเราจะมาผูกเออเขาเรียกฝ้ายผูกแขนใช่ไหมโชค
ไหมคำ
โอ้ยฝ้ายนะคะฝ้ายนะคะฝ้ายนะคะจะเป็นฝ้ายผูกแขนนะคะ
มึงจะเห็นมันสิหลุดไปทัวร์ด้วยอีนี่
เป็นฝ้ายผูกแขนพรุ่งนี้ปัดฉิมมันก็จะกระผูกอย่างนี้เลยนะคะเป็นเบนเทนแปลงร่างเพียกอย่างนี้ มันกำลังจะยุ่งนะคะนี่นะคะเป็นฝ้ายผูกแขน
อีปุ่มกับปูเสียอยู่เงินอยู่
สวัสดีแพมนะคะน้องแพมตี้สวีหอยหลอดนะคะไม่มาสอบเลยนะน้องแพม แม่บ่เอาดอกเพราะว่าแม่แบบยัง
โอ้ยโทษปุ่ม
ยังอยากโสดอยากซิงไปนานๆ
มันเป็นอยากสวยอยากทิ้งดอกอยากหาเหรียญอยากเออนั่นไปดูดูจะพอได้
โอ๊ยจะเป็นหูดี
พวกเขา
จะมาอวดเก่งอย่างฉันว่าได้ มักผู้บ่าวฉันมักผัวคน
ปิ่นไปให้คู่เส้นเอาไปให้เพิ่นเส้น
ทำไมไม่มาสอบ
โอ้คู่ตัวเราเป็นสี่ล่ะ
ทำไมถึงไม่มาสอบลูกทำไมหนูไม่มาสอบ
ส่งไฟเนี่ยเสียวไปปีนเอาไปเพิ่นเส้น
ไปกันเด้อ ไปไหน
เพื่อนเพื่อนเขาทำงานส่ง
ไปใส่พวง
คู่เอาก็ส่งนอกกู
สอบ ทำไมหนูไม่มาสอบลูกหนูรู้ไหมว่าการสอบมันสำคัญแค่ไหน
เอาอย่ามาบอกเรื่องอื่น
อีคิวอีคิวซ่า สือเฟซสือก็ตาหักแต่
อากูจริงจังเลยนี่
หนูคือมามาสอบนี่บอกกับมูเยอะพี่น้องเลยกำลังเทศให้มันฟังมันมามาสอบ
เฮ้ยไปหาไหลสวนดาคนอื่น
ด่าแม่มรวดล่ะ
เร็วๆ
มาฟ้องกูที่หลังมาอ่าน
ส่งไฟให้กูเด้อสมีละกูจะไปปีน
บ่วางบ่วาง
มัดฝ่ายค้ำอยู่
โอ้ยฮะกูสิว่าได้นี่นะกูไปปีนหน่อยเพิ่นเส้นมือนี่มือเดี๋ยวไปไม่ได้
หนูสีมาสอบบ่ลูกหนูสีมาสอบบ่เขาสิตัดเกรด
มึงต้องมาสอบก่อนนะ
ไปอยู่ เดาละล่ะ
ขอเขียนกับมีเด้อลูก
เอาก็เขียนเดาๆไปเขียนว่าไม่รู้เหรอเนาะก่อนไอ้พ่อถูกแล้ว
ที่ว่าแต่เดาถอดแต่เดาก็ยังเดาบ่ได้
มึงมีไลน์อีปุ่มบอให้อีปุ่มส่งให้
ซ้ำนี่ล่ะ
เด้งฮะ
มีไลน์อีปุ่มบอ
ที่ผมเห็นหยออยู่ด้วย
โอ้ยถ่ายรูปถ่ายรูปกัน
อ่ะอีปอบ ใช่ไหม
มันบ่เป็น
ตาเธอก็หูอยู่เด้อ ว่าเธอนอกใจ หูเบิดว่าเจ้ามีภัย แกล้งงูเยใจ บ่ให้เจ้านะ แช่กูแน่แช่เป็นใจสดกูแน่
บอกว่ารับแอดกู
ปอน้ำสุยา ยิงอยู่
เอาเดี๋ยวว่าย่ามารับแอร์ต่อ
บอกกูยิงจังอย่างนี้คนขอเป็นงูกูเป็นสองร้อยกว่าคนเหรอตอนนี้
เออ
กูลบออก
ยาไม่รับแอดกูนะคะทุกคนคือมัน มันหยิ่งมาก
ยิงนะ
ไปสดในจีก่อน
เมื่อเจ้าสิไป เจ้าพ่อเข้าใจ กูลองว่าเป็น ได้ข้าวคาดอง
ข้าวคาดองสองสูงเสียดฟ้า เสีย
แสนหนึ่งกับท้องบาทนึง
หมูหน่อยตัวหนึ่ง
ใกล้หน่อยสองตัวกับพ่อแล้ว
ปรุงสองพัน
ล่างเปื่อยก็บ่เป็นเด้
โอ้ย
ต้มไข่กับไม่มอไม่สู
ว่ามันกูละนี่
เท่ๆสวัสดีค่ะ มาผูกได้เด้อพี่น้องค่ะ
ไปใส่นะ
นิ่ง
ห้อง
เอา
เอาอียากับยุสันน้ำกูมันปวดภาษีมืออื่นวันติดสู
เพิ่งบูลลี่กูตี
อาพญโศกบุรีมึง
นิ้งฉันเป็นเด็กมห้าแต่นางอยู่เด็กมหกแล้ว
แต่นางสมองยังไม่เติบใหญ่เลย
แต่นางสมองปัญญาอ่อนอยู่
อุ้ย
ฉันงงมาก
มีมีมามี
แรงอยู่เด้อ
ตอนนี้บอกกูเอาน้องคัสดีลิงก์ใหม่พะนะ
บอกยิวมาโรงเรียนมาสูกูว่าบอกยิวมาโรงบอกยิวมาโรงเรียนมาวะ
กูจะจบละ ยังบอสอบเสร็จเลยเอ้ยกูกับพระท่านได้สอบคือ
ถ้าได้สอบเพื่อกัน
มาโรงเรียนเพิ่น
เก่า
นิ่งสิปัดจิมเสืออยู่นี่
หนูมาโรงเรียนบ่
พระท่านได้สอบอยู่ปัดสีมแล้วกูงงว่าโรงเรียนมุโต ปัดชิมย้อนหลังวางสิ
ไว้สีน้ำเงินเบิดพนากูจ้องแนวดัดฟันปลอมมา
ว่า
อี
ว่าสิโป๊ะใช่ไหม ล่าสุด
ไอ้เหี้ย
เห็นเพื่อนดัดฟันนะคะอยากจัดฟันสั่งแนวที่ดัดฟันปลอมมาโอ้คุณเลิศกูยอมใจ
ตอนเลย
มันจิโปะโศกจะเบาของเขาต้องมาของเท มันกูเสียมาพันเดียวกูก็สิว่ากูของเท ของแต่ของฉันของแท้นะคะ
ถอนคำพูดเดี๋ยวนี้ โปแต่เลยโปแต่
โอ้ตายเลยกูแซวนานถ้าฟันปลอมมากกว่านะ
เลือกเปิดเพลงดีๆนี่
เอาหมอลำแน่
หมอรับอย่างอีฮาแต่สวด
เอาเอาต้มต้มทอมจักหมอก็ได้
เอาอันเพลงเถิดพระเกียรติเอาฟอนนะก็ได้
เฮ้ย คนสันตามกาดามีฟังหมอลำน้ำเพลินอยู่
ไปกินข้าวปุ้น
มากินขอบปุ่นเด้อนิ่งบ้าน
ยาบุญบ้านยังซี่มือใด
นิ่งบ้านเฮาวันเสาร์นี่
อย่ามาเฮ็ดกูเปียงข้าวเปียงน้ำเฮ็ดกู
บ่เปียงดอก
นิ่งบ้านเฮาวันเสาร์นิ่งมา
ไปเฮียนมึงดอกสิไปลักบ่ห่วง
ยังเกาะ เปิดเพลงหมอลำเนี่ยเอาเพลงที่กูฟอนได้นะกูจะฟอนให้ท่านผู้ชมเบิ่งงามๆนี่จบจากนาฏศิลป์ดีนี่
เดี๋ยวถึงอย่างอ่ะล้ำยังอ่ะ
นาฏศิลป์ส่งกับประกวด
โทรศัพท์ข้างรถนึงเอาเท่าไหร่ละเน็ตจะเบิดละ
อาเซิงกับโป
จ้ะ
งงไหมทุกคน
เอาหน่วยแบบพรไงไล่หน่วยแบบพร
มีรูปติดเป็นอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
พี่น้องเบิ่งเด้อลิงสิโซการแสดงลิงเต้นเด้อพี่น้องเด้อ
พี่น้องก็มาว่ะ กลัวกลัวพ่อบอก
โอละนอ
พ่อ
เอาแม่ลิงขึ้นฟ้อนนะลิง
ว่าแล้วว่าแล้วจำ
เอาฝ่ายเน้มหูตัวโบราณไง
เนาะโบราณที่คนมาไปนะถึงที่ผู้เฒ่าไปขอวะ
นิ่งอีนิ่งหัวสู มาเด้อพี่น้องเบิ่งลิงการแสดงลิงเด้อว่าเขาชมฟรี
โอ้เอาเพลงเดิดเดิดแน่
เดี๋ยวมันกำลังอวยน้อยอวยพร
ผู้ใดมากดหลักเลย ผู้ใดนี่สัว
มาไหม
ฮะเต้ยละติ เต้ยละติ
ใกล้แล้ว
โอ้ยเอาเร็วๆแน่
กูว่าเนี้ยหมดแรงกูไอ้สูแล้วต้องปวดควานผู้เดียวแก่เลย
ไอ้บ่ติดน้ำมันเลี้ยงเสียคนหลาย
แสดงว่าเตียนย่างเก่าเป็นว่าหัน
กลุ่มเรียนหยอมาเถอะ
ทำไม
การแสดงโชว์ลำเสริง ตั้นไก่
ผมบ่มีใบ
โอ้ย กูว่ากูได้สิจิกนี่ไปกูว่าผัว
มันนี่สิมาเลยไอ้บางอย่างมา หันหลังมาเร็วๆหันหลังมา
มันสอนอะไรวะ
เมื่อหันหลังมาดีๆกูถึงมาไหนมาไหน มาพี่ มาหนึ่งคน ข้าหนึ่ง
โอ้
โอ้ยฮะถ้าจะเงี้ยมาทำกูก็อยากอายคน
ย
เร็วๆมาดีๆ
จัง นะ มันคือว่าตกจังหวะวะ มาเยอะคนจะเออ มาเยอะคนจะเออ ขวัญแก้วหายดี กล้วยและอ้อยมีพร้อมสู้อาน บอกว่า มาเยอะขวัญจะ
เจ้าเออ คล้องฝ่ายเนี่ย
โอ้ยทั้งเหมือนอีกแล้วเนี่ย
มึงกับว่าคล้องดีๆดิฮะนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวหมดสุดท้ายอันนี้เก็บไว้ อีหนึ่งไปไปอ่ะ นี่นะ